กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้อง <coughs> ได้มาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ซึ่งว่าเท่าที่เฮาเห็นในตานี่ก็ถือว่าลำบากพอสมควรพี่น้องเอ้ย แต่ก็มีลูก เพิ่นมีลูกอยู่สามคนพี่น้องเนาะ มีลูกอยู่สามคน แต่ว่าลูกผู้น้อยนะ ล่าสุดของเพิ่นนะได้เสียชีวิตเนาะ หากะเสียชีวิตนั่นหว่าง 2-3 มื้อนี่เพิ่นว่าได้เนาะ หากะได้เดือนเดียวเท่านั้นเนาะ ซึ่งครอบครัวนี่ก็เป็นครอบครัวของนางลักว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ชื่อลักเนาะ ผัวน่ะชื่อกำว่าซั่นซะเนาะ แต่หลายคู่หลายคนก็สิเคยเห็นอยู่ เพราะว่ามีทางอัน <clears throat> ยูทูบเบอร์เนาะ เข้ามาสัมภาษณ์หรือว่ามาถ่ายทำอยู่ แต่ก็บ่มีการช่วยเหลือเข้ามาเพิ่นว่าเนาะ อันนี้ก็เว้า เฮาเว้าตรงๆ เลย เฮาคิดว่าอาจจะเป็นนำบุญของผู้เกี่ยวเอง หรือว่าดวงของผู้เกี่ยวเอง แล้วก็เป็นดวงของคนที่เขามาถ่ายทำเนาะ ประมาณนั้นแหละ แบบบ่เข้ากัน บ่สมพงษ์กัน แล้วก็มันมีหลายปัจจัยหลายๆ อย่างพี่น้องเอ้ย ก็คือบางทีก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่ สายบุญเพิ่นบ่เห็นแนวนี้เนาะ ประมาณนั้นแหละ เฮาคิดว่าเนาะ <coughs> และเพิ่นว่าเฮาน่ะเป็นคนที่สามที่สิเข้ามาถ่ายเพิ่นน่ะเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ไปทำความเหมือนรู้จัก แล้วก็ทักทายสบายดีนำกันกับเฮาเนาะ ก็คือนางลัก แล้วก็ท้าวกำเนาะ หรือว่าบ่าวกำหั้นแหละ นี่แหละคือเฮือน คือเฮือนของลาวเนาะ คือเฮือนของลาวพี่น้องเอ้ย ซึ่งว่ามามื้อนี้กะลุยเดี่ยวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะเนาะ ลุยเดี่ยว หรือว่ามาคนเดียวมื้อนี้นะเนาะ สำหรับเฮาก็ได้ ว่าซั่นซะ นี่แหละ แบบว่าอยู่ในป่าในดงเลยพี่น้องเอ้ย คล้ายๆ ว่าเป็นป่าเป็นดงเนาะ แต่ว่าตรงนี้นะบ่ฮู้ว่าสิเป็นอีหยังอันนี้นะเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ไปถามทักทายสบายดีนำกันเนาะ <coughs> เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย และคือเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าผัวเพิ่นน่ะนอนหลับสงสัยเพิ่นเมื่อยแหละเนาะ เมื่อยหลายๆอย่างบ่จักแหละเพราะว่าลูกก็หากะเสียเนาะ นี่เด้นางลักอะ โดยสบายดีสาวลัก
โดยสบายดี
อ๋อสบายดีบังหำสบายดีป้าลุง
สบายดี
<laughs> จักปีอะไรนี่ผู้น้อย
3 ปี
3 ปีผู้อ้ายกับผู้ชายบ่ จักปี
8
โอ้ผู้ชาย8 ปี ถือว่า8 ปีนี่ถือว่าเป็นเวียกแหละเนาะ
โดย
ใส่เวียกเฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย คือมีเตานำนี่ลงเตานำบ่สุมเตาถ่านบ่
ชุมตอนนั้นบ่นี้บ่มีฟืนบ่มีไม้เขา
อ๋อบ่มีพื้นมีไม้เลยบ่ได้สุม
โดย
แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วบ่ มีไร่มีนาอยู่บ่ข้อยถามตรงๆบ่มีบ่
บ่มี โดย
บ่มีไร่มีนาว่าซั่น ข้าวน้ำซ้ำปลาเด้เฮ็ดแนวใดซะ
ซอยหมู่
โอ้คือไปหาซอยหมู่
โดย
แล้วก็เอาข้าวมากิน
โดย
มาสิลำบากแท้พี่น้องเอ้ย ฟังเว้าก็ทรงสิลำบากแท้ๆเนาะ
โดย
อันนี้เฮือนเจ้าบ่ เขาว่าเถียงนาบ่แม่นบ่
บ่
อ๋อเป็นเฮือนพี่น้อง
โดย
เป็นเฮือนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเอาขนมบักหำ ข้าวจี่
ทุบ
เฮ็ดได้เอา
เอาไหม
ข้าวจี่ ข้าวจี่หวานเซโน
โดย
ทงบักใหญ่หนึ่งสิกินเบิดบ่น่ะ บ่ สิกินเบิดบ่
กินมันนะ
บางคำฟังกันภาษาลาวออกอยู่
โอ้ลาว
อ๋อนึกว่าฟังแต่ภาษา <laughs> ภาษาลาวถึง อ๋อ แล้วเฮ็ดจั่งใดอยู่คุมื้อเฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งใด หาเงินวิธีใด
หารับจ้างเขานี่แหละมื้อบางมื้อก็มีเวียกบางมื้อก็บ่ได้มีเวียกก็บ่ได้ไป
อ๋อไปทั้งผัวทั้งเมียบ่
บ่ทางเทื่อกับผัวไป
เขาจ้างเฮ็ดหยัง
ยามเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวยามดำนาก็ดำนา
คือตอนนี้ ก็ สิไปอันน่ะเนาะกลมันตัดอ้อยแหล้วจังน้อยนี่ก็ดีหากมีอยู่บ่ตัดอ้อยแถวนี้ก็ดี
มี
กลมันบ่มีแต่กลมันบ่
เขาบ่ได้จ้างแท้นี่
อ๋อ เจ้าบ่สบายบ่
โดย
บ่สบายพี่น้องเอ้ยอากาศมัน หนาวๆร้อนๆนั่นแหละเนาะเป็นหวัดเป็นไอว่าซั่นซะ ไปหาหยังกินหยังคู่มื้อแต่ละมื้อนี่
หาหน่อไม้หากระปูหานี่แหละกิน
หากินของธรรมชาติเนาะ
โดย
ฮักอยู่นี่ก็มีพวกรถตลาดน้อยนะเข้ามาอยู่บ่ ขายของอยู่ของกินหั้นนะ
มี
<coughs> มีเนาะ
โดย
มีก็คือสิบ่ได้กินนำเขาแหละเนาะ
บ่ได้บ่มีเงิน
บ่มีเงิน เฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้ คือที่เจ้าเว้าน่ะว่ามี คนเข้ามาสัมภาษณ์สองคนเนาะ
โดย
แต่ยังบ่มีการช่วยเหลือว่าซั่นซะ
โดย
ยังบ่มีการช่วยเหลือเพิ่นว่าพี่น้อง แต่มีคนเข้ามาสัมภาษณ์แล้ว ก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อคันทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ใจดีใจบุญนั่นแหละเนาะถ้าว่าเห็นคลิปเฮานี่ก็ ฝากซอยพิจารณาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยาก ช่วยเหลือ หรือว่า เขาเรียกว่าอิหยังทำบุญทำหยังหั้นแหละเนาะ นำครอบครัวของสาวหลัก กับบ่าวกำเพิ่นนี่แหละ ผัวเจ้าน่ะ เราไปเฮ็ดเวียกเมื่อยบ่
โดย
ผัวเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยบ่ได้ปลุกกันกับ เราก็สิคิด ยังเสียใจเด้ๆที่ลูกเราเสียหั้นแหละเนาะ แล้วก็ได้เดือนเดียวเพราะว่าจังได๋ก็ขอแสดงความเสียใจนำเจ้าเด้อ
โดย
ก็ยังดีอยู่แบบว่า เจ้าก็ยังมีลูกอีกสองคนน่ะนะคันแม่นว่ามีแต่น่ะผู้เดียวละพาโธ่สิทำใจยากขนาดเลยเดะ
โดย แม่น
อันนี้แบบว่าก็ยังมีลูกอีกสองอัน หมอนี่ก็ยังหากะ3 ปีนะพี่น้องเอ้ยกำลังเป็นตาแพงอันนี้ก็ดี บัดผู้น้องหมอนี่เพราะว่าหากะได้1 เดือน ตอนนั้นคลอดออกมาก็สมบูรณ์อยู่บ่
โดยสมบูรณ์
แข็งแรงดีเนาะ
โดย
โอ้ เพิ่นนั่นคือเขาบ่อยากมาอยู่นำเฮาหั้นแหละ
แม่น
เขาบ่อยากมาอยู่นำเฮา มาอยู่ได้ส่ำนั้นว่าซั่นซะ
มา นั่ง
สิไปไสสิไปกินขนมแหละ <laughs> บ่ว่าครับ <coughs> เจ้ามีพี่น้องจักคน
มีพี่น้องหกคนเจ็ดทั้งข้อย
โอ้หากยังเบิดเนาะ
ยังหมด
โดย โอ้ดินนี่เป็นดินอ้ายว่าซั่น
โดย
อ้ายเจ้าคือมีเงินซื้อซะเพิ่นไปหาเงินบ่ ไปทำงานนี่บ่
ไปแต่กี้ เดี๋ยวนี้เราบ่ได้ไปนะ
อ๋อ โทษเด้อ
โดย
พ่อแม่นี่บ่มีดินดอนแบ่งไว้ให้ลูกเลยบ่ ແບບວ່າມູນຂອງພໍ່ແມ່ຫັ້ນນະ.
ບໍ່ມີ.
ເອົາ ສົມມຸດວ່າອ້າຍເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ຢູ່ມາມື້ໃດມື້ໜຶ່ງ ເຈົ້າຊິໄປຢູ່ໃສກັນບາດນີ້?
ບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຈັກຄືກັນບໍ?
ໂດຍ.
ຜົວໄດ້ມີຢູ່?
ຜົວກໍມີແຫຼະ ທາງຜົວ.
ອໍ ດິນດອນຕອນຫຍ້າລາວກໍມີຢູ່ບໍ່?
ແຕ່ເຂົາກໍມີພີ່ນ້ອງຫຼາຍ.
ອໍ ບັກຫຳໄດ້ກິນຂະໜົມຢູ່ບໍ່? ໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນແຫຼະ ໃກ້ໆນີ້ ໄປແລ້ວບໍ່?
ຍັງເລີຍ.
ຍັງບໍ່?
ເຂົ້າເລີຍ.
ອໍ
ເຂົາຍັງບໍ່ຮັບດອກ.
ແມ່ນໆ. ເຂົາຍັງບໍ່ຮັບຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ມັນຍັງນ້ອຍ ກັບອັນ ໃນໂຮງຮຽນນີ້ກໍບໍ່ມີອະນຸບານດອກ ໜ້າຊິມີແຕ່ ປ.1 ເນາະ.
ໂດຍ ມີແຕ່ ປ.1.
ເອົາບໍ່ຫຳເງິນຊື້ຂະໜົມ? ຫຶ? ເອົາບໍ່? ເອົາບໍ່? ເອົາ ບ່າວຊິໃຫ້ເງິນຊື້ຂະໜົມເດີ ເງິນໄວ້ຊື້ຂະໜົມ ໄປວ່າຊື້ໝາກພິກແປ້ງນົວຫັ້ນແຫຼະ ໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ພໍໄດ້ກິນເນາະ.
ໂດຍ ຫາແບບນີ້ ຫາແລ້ວກໍຊື້ພິກແປ້ງນົວ.
ອ່ະ ເອົາໃຫ້ເຈົ້າຫັ້ນລະ.
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ຊ່ອຍໆກັນໄປເລັກໆນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຝາກທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ອີກເນາະ ເພາະວ່າດິນນີ້ກໍເປັນດິນຂອງອ້າຍວ່າຊັ້ນ. ອັນນັ້ນເດ້ຊະ ນັ້ນນະ ອາດຊິເປັນຫ້າງກາກຢາກຢູ່ນະ ເຮືອນໃຜຊິເຮັດນະ. ນີ້ນະ ນີ້ໃກ້ໆເຈົ້ານີ້ ນີ້ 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 ຊິເຮັດ
ຕິດໆຂ້າງ.
ບໍ່ນະ ນີ້ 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 ທີ່ເຮັດນີ້ນະ ບ່ອນຂ້ອຍຈອດລົດຈັກນີ້. ອີຫຍັງຊິເຮັດຫຍັງນະ?
ເຮືອນອ້າຍ.
ອໍ ເຮືອນອ້າຍ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຮັດບໍ່?
ໂດຍ.
ລາວໄປໃສແລ້ວດຽວນີ້?
ລາວກໍຢູ່ເຮືອນໃຫຍ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ຢູ່ເຮືອນນັ້ນ ຢູ່ເຮືອນມູນເນາະ ເຮືອນພໍ່ເຮືອນແມ່ວ່າຊັ້ນຊະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ບາດນີ້ກະຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ. ໄປແລ້ວ ໝໍນັ້ນໄດ້ຂະໜົມໄປແລ້ວ <laughs> ໄດ້ຂະໜົມຖົງໜຶ່ງໄປແລ້ວເນາະ. ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິຖ່າຍບໍລິເວນລອບໆໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. <coughs> ໃສ່ນ້ຳໃນໃສຢູ່ນີ້?
ໄປຕັກນ້ຳສ້າງ.
ຕັກນ້ຳສ້າງເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປຫາບເອົານ້ຳກິນເດ້?
ນ້ຳກິນກໍໄປຫາບ.
ກິນນ້ຳສ້າງຄືກັນ.
ໂດຍ.
ອໍ ກິນນ້ຳສ້າງ ໃຊ້ນ້ຳສ້າງ ກໍຄືຍັງໃຊ້ນ້ຳທຳມະຊາດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ດຽວເຮົາຊິຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍເບິ່ງລອບໆເຮືອນເດີ.
ໂດຍ.
ເພື່ອວ່າມີທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢາກຊ່ວຍເຫຼືອຫັ້ນນະ ເພິ່ນຢາກອຸປະຖຳຄ້ຳຊູເຈົ້າເຂົ້າມາເນາະ. ຖ້າເກີດວ່າເພິ່ນມອງເຫັນ ອັນນີ້ເພິ່ນຊິມອງເຫັນບໍ່ເຫັນມາກະສຸດແລ້ວແຕ່ບຸນແລ້ວກະວາສະໜາເດີເນາະ ສຸດແລ້ວແຕ່ບຸນແລ້ວກະວາສະໜາວ່າຊັ້ນຊະ.
ມາພີ້ໄວ້ລູກເອີຍ.
โอ้ นี่แหละคือบ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่น ตากเสื้อผ้าหน้าแพรกัน ยังยายกันนำคันฮั้วนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็คือสิเป็นบ่อนครัวเนาะ เป็นขี้ไพแหละ ง่ายๆ ซะเนาะ ขี้ไพบ่นี่ บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โดย
บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินลาวพี่น้องเอ้ย อันนี้ เฮือนก็บ่ได้มีผีสังดอกพี่น้องเอ้ย
บางอันนี้คือนะ มึงอย่ากินเด้อ
บ่ได้มีผีสังในเฮือนก็ได้ ก็ตามนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อ ตามที่เฮาถ่ายแล้วก็นำเสนอไปนั่นแหละ คือในเฮือนก็บ่ได้มีอิหยังเนาะ ส่วนว่าก็คือบริเวณรอบๆ บ่อนเขาเจ้าอยู่เนาะ นี่นะ สิเป็นป่าเป็นดงนี่นะ เข้าไปนี่นะ สิเป็นป่าบ่ หรือเป็นดงเนาะ อันนี้เป็นเตา แต่บ่ได้ลงเตาแล้ว เดี๋ยวนี้บ่มีพื้นว่าซั่น ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากช่วยเหลือก็ติดต่อเฮามา ตามช่องทางที่เฮาลงไว้ในอันนี้แหละ ช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลิน แล้วก็เฟซบุ๊กเนาะ แล้วก็มีทางไลน์ได้สิขึ้นไว้ในหน้าจอนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยนะพี่น้องเด้อ หม้อแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้อันนี้พี่น้อง โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิได้เมือเลยเนาะ อันนี้นะเป็นดินอ้ายว่าซั่นเนาะ เฮาก็บ่ฮู้คือกันได้ ปองเขาว่าอ้ายก็อ้ายนำเขาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะ ตรงนั้นก็สิเป็นโรงเรียนว่าซั่นซะเนาะ ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี สำบายดี